โครงการแพทย์อาสาตรวจสุขภาพให้กับพระภิกษุสงฆ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าเพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูลและเพื่อถวายเป็นพระกุศลสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณอัมพรอัมพโรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เกิดขึ้นจากความร่วมมือของแพทยสภาร่วมกับสถาบันพระปกเกล้าซึ่งจัดหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นละประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบคนในระหว่างเวลาศึกษาอบรมอยู่แต่ละรุ่นจะจัดหน่วยแพทย์อาสาเฉพาะทางให้บริการในโรงพยาบาลศูนย์หรือในระดับจังหวัดเพื่อทำกิจกรรมร่วมกันเป็นการสร้างความสามัคคีภายในและจัดกิจกรรมบริการสังคมร่วมกัน ดำเนินโครงการจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ณ โรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี โดยได้รับความเมตตาจากพระพรหมวชิรญาณ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานนาวา ประธานมูลนิธิโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ ประธานในพิธีฝ่ายบรรพชิตและได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์นายแพทย์เกษม วัฒนชัย องคมนตรี ประธานในพิธีฝ่ายคฤหัสถ์และนายแพทย์เสวตศรีสิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ อัญเชิญพระคติธรรม สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก การดำเนินงานดังกล่าวมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ในรัชกาลที่เก้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล และเพื่อถวายเป็นพระกุศล สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก สอง เพื่อให้พระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียงได้รับการคัดกรอง ประเมินค้นหาความเสี่ยงด้านสุขภาพ และพระภิกษุสงฆ์ที่มีความเสี่ยงเข้าถึงบริการและได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง สาม เพื่อให้บริการทางการแพทย์เฉพาะทางที่เปิดบริการคลินิกจำนวนไม่มากนักสำหรับพระภิกษุสงฆ์ในจังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดใกล้เคียง ในการดำเนินงานมีคณะแพทย์จากโครงการแพทย์อาสาปทพ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากโรงเรียนแพทย์ต่างๆของกรุงเทพมหานครมาทำการตรวจพร้อมนำเครื่องมือทางการแพทย์เช่นเครื่องเอ็กซเรย์แลบตรวจเลือดและอื่นๆเพื่อถวายการตรวจให้แก่พระสงฆ์เนื่องจากพระสงฆ์ในพื้นที่ห่างไกลมีกิจของสงฆ์มากอาจมีโอกาสในการเข้ารับการตรวจสุขภาพได้น้อย สาขาแพทย์เฉพาะทางที่ให้บริการได้แก่การตรวจรักษาโรคหัวใจ การตรวจร่างกาย พี เอ เอส Echogram การตรวจรักษาโรคทันตกรรม การตรวจรักษาโรคตา การตรวจรักษาโรคหู การตรวจรักษาโรคช่องปากและไทรอยด์ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ และการตรวจโรคทั่วไป นอกจากนี้ในพิธีเปิดโครงการยังได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเทพวราจารย์ศรีพรวรวินยูเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานี พระราชธรรมโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุบลราชธานีฝ่ายธรรมยุตนายเทียนชัยพุทธรังสีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีศาสตราจารย์นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภานายกแพทยสภา ศาสตราจารย์นายแพทย์สมศักดิ์โลเลขารองประธานมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์และที่ปรึกษาแพทยสภา พลอากาศตรีนายแพทย์อิทธพรคณะเจริญเลขาธิการมูลนิธิธรรมาภิบาลทางการแพทย์ผู้อำนวยการหลักสูตรประกาศนียบัตรธรรมาภิบาลทางการแพทย์สำหรับผู้บริหารระดับสูงหรือปทพ พลตรีนายแพทย์ธีรพลปกป้องประธานโครงการแพทย์อาสา นายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลห้าสิบพรรษามหาวชิราลงกรณ์ในพระสังฆราชูปถัมภ์ นายสิทธิชัยโคสุรัตน์ประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุบลราชธานีอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ผู้บริหารบุคลากรจากภาคส่วนที่เกี่ยวข้องและพระภิกษุที่เข้ารับการถวายการตรวจเข้าร่วมในพิธีเปิดโครงการ กิจกรรมสำคัญตลอดทั้งวันมีการตรวจสุขภาพให้กับคณะภิกษุสงฆ์จำนวน สี่ร้อย รูป มอบอุปกรณ์รถเข็นนั่งให้กับคนพิการและพระภิกษุที่มีความจำเป็นเนื่องจากชราภาพ และถวายความรู้พระภิกษุสงฆ์และฝึกปฏิบัติเกี่ยวกับการช่วยฟื้นคืนชีพหรือ ซี พี อาร์ กิจกรรมให้บริการแพทย์แผนไทยและการแพทย์ทางเลือก นวด อบ ประคบ มีการมอบเก้าอี้พาสุข ถวายแว่นอ่านหนังสือแก่พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด รูป มอบอุปกรณ์ทางการศึกษาให้กับเด็กจำนวน สองร้อย ทุน และมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับโรงเรียนในพื้นที่จำนวน สามสิบ แห่ง การดำเนินโครงการดังกล่าวสำเร็จลุล่วงด้วยดีตามวัตถุประสงค์ของโครงการ และจุดมุ่งหมายของมูลนิธิโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ที่ก่อตั้งขึ้นสนับสนุนส่งเสริมสุขภาพของพระภิกษุ สามเณร และประชาชน โดยเน้นการรักษาผู้ป่วยทั้งทางร่างกายและจิตใจ ตลอดจนร่วมมือกับองค์กรการกุศลอื่นๆ เพื่อสาธารณประโยชน์ โดยสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาล ห้าสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์